สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้พระสมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับผมแต่ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ ว่าแท้หรือว่าเก๊นะครับผมเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว สมเด็จที่ได้มาไม่ค่อยมีแท้นะครับผมองค์นี้ก็ถือว่า เอามาแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อการศึกษากันนะครับผม องค์พระนะครับผมก็จะเป็นองค์พระคล้ายๆเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับผม ก็ มีฐานสามชั้นนะครับ ลักษณะพิมพ์ก็เป็นเนื้อผงนะครับมีเม็ด คล้ายๆเม็ดอิฐแดงนะครับผมแล้วก็มีมวลสาร เป็นเหมือนเม็ดขาวๆนะครับต้องซูมเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อาจะมีลักษณะเป็นเม็ดขาวๆนะครับอยู่ อยู่ตาม องค์พระนะครับแล้วก็มีเม็ดแดงนะครับ มีเม็ดแดงมีเม็ดแดงปนดำนะครับลักษณะ องค์พระก็จะเอียงๆนะครับผม อาจจะเป็นเกจิสร้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่พิมพ์ไม่ได้ลึกนะครับพิมพ์ลักษณะตื้นๆนะครับ ลักษณะพิมพ์เป็นพิมพ์ตื้นๆนะครับ มีซุ้มมีอะไรนะครับสวยงามนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับ ลักษณะด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ มวลสารก็ เป็นมวลสารที่ มีลักษณะวรรณะขาวอมเหลืองนะครับ ถ้าข้างๆก็จะเห็นมี มีรอยนะครับผม เนี่ยครับตรงด้านข้างซ้ายนะครับ มีรอยมวลสารมีก้านธูปนะครับผม มีเม็ดดำๆนะครับ มีเม็ดดำๆนะครับ ด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็น ลักษณะมีมีก้อนมวลสารนะครับอยู่ ด้านในนะครับ มีเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับก้อนมวลสาร มีเหลืองอมขาวเหลืองอมขาวนะครับ ก้อนมวลสารค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหลืองอมขาวเหลืองอมขาวอย่างนี้นะครับ ด้านข้างอีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมวลสารก็จะเป็นมีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเกจิสร้างหรือว่า อ่าเป็นพระสมเด็จที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ อันนี้ คือการศึกษาการสะสมสมเด็จนี้ต้องทำใจนะครับ มันโอกาสน้อยที่จะแท้นะครับ ผมก็ทำใจไว้นะครับ ส่วนหนึ่ง แต่ก็ถ้าชอบก็สะสมไปนะครับ ต้อง ไม่ซื้อแพงนะครับผมซื้อ บูชากันอย่าไปบูชาแพงนะครับ เพราะว่ามัน ไม่มีคำว่าชัวร์นะครับ สมเด็จ ต้องให้ต้องเป็นเซียนจริงๆนะครับ ถึง ซื้อแพงๆได้นะครับ นี่เนื้อด้านหน้าก็จะมี ลักษณะแตกลายงานะครับ แตกลายงาแล้วก็มีมวลสาร ปนๆอยู่นะครับ ลักษณะก็สวยดีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสมเด็จพิมพ์อะไรนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงครับ องค์นี้เป็นวัดที่ไหนหรือว่าเป็นสมเด็จที่ทำเลียนแบบขึ้นมาก็ลอง อาคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ